Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
1. เด็กชายวทัญญูกิมสร้อย 2. เด็กหญิงมณีรัตน์มุต 3. เด็กหญิงเลี้ยซาส่วน 4. เด็กหญิงสไลเลียแคม 5. เด็กหญิงไพลินตี 6. เด็กหญิงจันทิดาธนินทร และ 7 ครับ เด็กหญิงพิชยาคำพา มาในชื่อชุดการแสดงงานการไม่ทำรำอย่างเดียว กับเพลงเก็บทรงไม่อยู่เอามารวมกันนะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 ได้เลยครับ
เป็นผู้หญิงง่ายไงละบ่ายสองเพิ่งตื่นร่าเริงกลางคืนสดชื่นในผับเป็นผู้หญิงธรรมดาที่สวยตอนไฟดับจังหวะมาปับก็เต้นยับจัดเต็ม เมื่อเพื่อนโทรมาว่าคืนนี้จะเอายังไงอะจะไปยอมใจให้ความรักควายควา งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ขอไปนั่งอะสวยสวยสบายสบายแต่พอจังหวะมันได้ ดีกรีมันก็ลงเอว งานไม่ทำรำอย่างเดียวอะสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยแวรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีครับรุ่นนี้ไม่มีตัวจับแบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง ไม่ได้ยินมันตึงตึง เต็มคาราเบลไปเลยดีครับแบบใหม่แบบสับไปเลยตัวตึง
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีเททีสามทีเททีโคตรดีรู้เรื่องไงโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมัน เมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันพายเอาไปลงกลมลายเดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนเดี๋ยวรอกันตายต้องขายเสียทางงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นอาการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตานี่โอ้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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ที่กู มาเป็นประจำและกูก็ยัง และกูยังเติมอยู่ที่เดิมๆเติมแล้วก็ต้องกูก็เซ อยากจะพาเธอไปทะเลเธอไม่มีตังค์กูจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มาก็เอเธอแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องโกงก็จะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอไปนางเอกในละครแต่ว่าเธอนั้นก็มาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูโป๊แล้วก็ออก
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้งถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ถ้าท่านใดนะคะได้รับ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญตรงกลางเวทีได้เลยนะคะ นักแสดงนะคะ